สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะบ้านนอกบ้านนา Channel ค่ะเพื่อนค่ะ นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆชมหิมะอีกแล้วนะคะ วันนี้หิมะตกหนักอีกแล้วค่ะเพื่อน โอ้ยนี่เลิกงาน 15 นาฬิกานะคะ3 นาทีค่ะมาออกมาสตาร์ทรถไว้3 นาทีแล้วนะคะแล้วก็จะกลับบ้านค่ะ แต่ว่าหิมะตกเต็มไปเบิดเลยค่ะ ก็ ต้องทำแบบนี้นะคะ มองไม่เห็นถนนมองไม่เห็นนี่เลยค่ะขับรถ ก็ช้าๆนะคะ สตาร์ทรถไว้4 นาทียัง ถนนหนทางก็ประมาณนี้เลยเด้อค่ะเพื่อนค่ะ มองไม่เห็นเส้นมองไม่เห็นนี่ก็ค่อยๆขับไปนะคะ ถนนก็จะลื่นนะคะเพราะว่าหิมะมันตกเนาะ มันตกแล้วก็มันมีลมมาด้วยแล้วก็ลมมันก็พัดหิมะขึ้นมาบนถนนเราเนี่ยค่ะ ยากมากเลย โอ้ย3 วันนะคะเห็นพยากรณ์อากาศบอกว่าหิมะจะตกประมาณ3 วันนะคะวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็วัน ลืนอีกวันนึง นี่ค่ะออกถนนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพราะว่าเขาหว่านเกลือมันก็จะไม่ ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าพรุ่งนี้เช้าเพื่อนๆดูนะคะพรุ่งนี้เช้าจะไม่เห็นนี่เลยนะคะเพราะว่า ถ้าเขาตกอย่างนี้ทั้งคืน ต้นไม้และถนนก็จะขาวไปหมดเลยนะคะ ขาวแล้วเราก็ขับรถ หิมะที่ตกลงมาก็จะกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ เป็นน้ำแข็งเป็นก้อนถ้าเราชนมันก็จะดังตุ๊บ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 อะค่ะ ค่ะขับรถแล้วก็จะไม่เห็นเส้นเลยเด้อค่ะเพื่อนค่ะยางรถที่เราใช้ขับนะคะเราต้องใช้ ยาง เฉพาะหิมะยางเขาเรียกยาง winter อะค่ะภาษาแดนเรียกว่า Winterdäck นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะก็จะลื่นอย่างนี้เลยนะคะมันจะกึไปเลยค่ะมันจะแบบ กึแปลว่าลื่นนะคะ พวงมาลัยนี่ต้องจับไว้ให้แน่นเลยเด้อค่ะ ขนาดขับตาม ร่องเขานะคะร่องที่คนคันข้างหน้าเขาขับอะค่ะ อันตรายมากๆเลยเด้อค่ะเพื่อนคะแล้วเราขับบนถนนแบบนี้นะคะ โอ้โห นาไม่ชอบหน้าหิมะนี่แหละสมัยก่อนมาเดนมาร์กใหม่ๆนะคะเพื่อนๆคะ อยากเจอแต่หิมะ แต่พออยู่มาเป็น10 ปีแล้วโอ้โหเบื่อหิมะค่ะเพื่อนๆคะ แล้วตอนกลางคืนถ้าลมหิมะมันตกมานะคะ มันก็จะพัดขึ้นมาบนถนนตรงนี้หมดเลยนะคะ ขาวหมดแล้วเราก็จะไม่เห็นร่องเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะขับยังไงเลยตอนเช้าเนี่ยค่ะ ขับเร็วไม่ได้ตอนนี้ใช้ความเร็วอยู่ที่54นะคะ คันข้างหน้าเขายังขับช้าเลยนะคะ เขาก็ขับเร็วไม่ได้นะคะหิมะนะคะหิมะมันตกเนี่ยค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ลมมันพัดขึ้นมาเนี่ย พัดหิมะขึ้นมาบนถนนเนี่ยค่ะ เปลวหิมะจะขึ้นมากบทางเราเลยนะคะ ค่ะรถสวนมาเราก็ต้องค่อยๆขับนะคะ ขับจี้ตูดไม่ได้นะคะทุกคนคะ ถ้าขับจี้ตูดก็ เวลาเราเบรกเนี่ยรถมันจะลื่นไปข้างหน้าเลยนะคะ เบรกไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเบรกนี่ ลื่นแป๊บๆเลยล่ะค่ะ ลำบากนะคะทุกคนคะ หน้าหิมะเนี่ยค่ะถ้าเราขับรถไม่เก่ง ก็ ถ้าเดินก็จะทำร้ายก็จะหนาวเย็นเนาะค่ะแต่ถ้าขึ้นรถเมล์รถไฟมันก็จะ ดีไปอย่างนึงแต่ว่าเราลงรถเมล์ปุ๊บมันก็หนาวเนาะ แล้วมันก็เสียเวลาบางทีรถเมล์รถไฟมันก็ไม่มานะคะเพราะว่าหิมะถ้าหิมะตกหนักมันก็จะเหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะก็คือมันก็จะไม่มี ระยะ เวลาที่กำหนดแน่นอนให้ มาตรงเวลาค่ะ เขาก็จะเลทไปเยอะประมาณนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะน้ำแข็งตรงที่ ตรงกลางที่ล้อรถเนี่ยค่ะพรุ่งนี้เช้าจะเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ นั่นค่ะ มันจะเป็นน้ำแข็งแล้วมันแข็งถ้าเราขับ ไม่ปีนขึ้นมาบนน้ำแข็งเนี่ยค่ะมันก็จะลื่น แล้วเราก็ทำให้เรารถเราเสียนี่จังหวะนะคะ พลาดตกถนนลงไปหรือไม่ก็ลื่นลงไปข้างเหมือนฝนนะคะแต่ว่ามันก็จะร้ายกว่าฝนเนาะค่ะ ก็จะแรงกว่าฝนนะคะเพราะฝนมันเป็นน้ำมันก็เบรกได้ แต่ถ้าเป็นหิมะนี่มัน ถ้าเราหักเร็วปุ๊บนี่มันก็จะแบบ ลื่นไปฝั่งอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หิมะที่มัน ยองบนหน้ารถนะคะมันก็จะปลิวมานะคะถ้าเราขับ รถ บนทางอันนี้คือถนนใหญ่นะคะถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะคะ เส้นอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนถ้ารถใครยังไม่เปลี่ยนยางเนี่ยค่ะขับไม่ได้เลยนะคะขับไม่ได้เลย เหมือนเดินเหมือนคลานเลยแหละค่ะ นี่ค่ะนี่ขนาดตกยังไม่ทันถึง2 ชั่วโมงนะคะตกแค่ชั่วโมง ก่อนนะเลิกงานแค่นั้นเอง ก็เริ่ม สะสมบน ทางริมฟุตบาทกับ ร่องถนนแล้วนะคะร่องรถที่ วิ่งไปวิ่งมาวิ่งสวนกันนะคะก็จะเห็นอยู่4 เลนเห็นไหมคะฝั่งนู้นก็จะมี3 2ฝั่งนี้ก็จะมี2เห็นแค่ร่องยางรถเท่านั้นเองนะคะ ความลำบาก ในหน้า หิมะ หน้าหนาวของประเทศ เดนมาร์กนะคะ รถคันหน้าเขาขับเร็วไม่ได้นะคะแสดงว่าเขา ไม่ได้เปลี่ยนยางหรือ อะไรสักอย่างนะคะ รถเขาคงมีปัญหานะคะถ้าไม่งั้นเขาก็จะขับเร็วขับช้าขับเร็วไม่ได้นะคะ ตกหนักแล้วนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ยังเป็นถนนอยู่นะคะ ไม่ถึงบ้านใช้เวลาประมาณ15 นาทีนะคะถึงบ้านนะ จากที่ทำงานมาถึงที่บ้านนะคะ ปีนี้หิมะตกนานแล้วก็ตกยาว ปกติก็จะตกปีหนึ่งก็ อาทิตย์นึงก็เยอะแล้วนะคะแต่ว่าปีนี้อาทิตย์แล้วนะคะอาทิตย์นี้ย่างเข้ามาอาทิตย์ที่2แล้ว ยังหิมะยังไม่ละลายนะคะ เป็นละอองมันเกล็ดน้ำแข็งมาสวยนะคะแต่ว่าที่ถนนใหญ่นี่เขาหว่านเกลือไว้นะคะมันถึงเป็นดำๆอย่างเงี้ยแล้วรถก็วิ่งไปวิ่งมานะคะหิมะมันก็เลยกลายเป็น น้ำแข็งดำๆเนี่ยค่ะ รถมันเหยียบเนาะค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามันก็จะแข็งเป็นก้อนนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นก้อนเขาก็จะเอารถไถอะค่ะรถไถสนินะคะรถไถ หิมะนั่นแหละค่ะ เขาก็จะเอารถไถมาเกตให้น้ำแข็งมันออกจากพื้นถนนนะคะพื้นเขาเรียกอะไรคะ พื้นยางมะตอยนะคะ เอาน้ำแข็ง เอารถเกตมาเกตเอาน้ำแข็งออกจากยางมะตอยแล้วเขาก็จะหว่านเกลืออีกทีนึงนะคะเพื่อนๆค่ะมันก็จะ ละลายนะคะแต่ถ้าหว่านแบบนี้มันไม่ละลายเด็ดขาดเลยนะคะ มันก็จะอยู่แบบนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็จะเริ่มเป็นก้อนน้ำแข็งเหมือนเรา เหมือนน้ำแข็งที่เราซื้อมาใส่อะค่ะเพื่อน เจอรถวิ่งมาแล้วค่ะ รถ เขาเรียกอะไรคะ รถ10 ล้อ รถเทรลเลอร์นะคะ มาทีก็มันก็วิ่งเร็วเนาะมันก็เอาน้ำแข็งบนหลังคามันนะกระเด็นมาใส่รถเราปิ้วปิ้วปิ้วอะค่ะ เออค่ะ โอ้ หิมะมันตกหนักแล้วเขามา เขาไม่มาเกต หิมะออกจากถนนเนี่ยคะเพราะว่ามันเป็นช่วงบ่ายแล้วเขาจะเกตเฉพาะช่วงเช้า เท่านั้นนะคะ แล้วมันมาตกมาช่วงบ่ายแบบนี้มันก็จะสะสมไปจนถึงพรุ่งนี้เลยนะคะพรุ่งนี้เช้าถ้ายังตกอีกวันลืน ตกอีกนะคะ ต้นไม้สองข้างทางนี้ก็จะกลายเป็น ต้นไม้สีขาวอะค่ะต้นไม้ น้ำแข็งห้อยละลองตองแตงหมดแล้วค่ะเพื่อนคะ ขับเร็วไม่ได้ค่ะสองคันหน้ารถทะเบียนสองคันข้างหน้ายังขับไปแค่70นะคะตอนที่ถนนใหญ่ ของนาขับมา75ก็แสดงว่า เขาก็ประมาณ70กว่าๆเหมือนกันนะคะ ก็ใช้ระยะห่างแค่50 เมตรน่าจะได้ค่ะ50 เมตร นะหิมะตก ตรงไหนที่โล่งๆตรงไหนมันโล่งนะคะมันก็จะหิมะมันก็จะพัดมากองตรงนั้นนะคะ ตรงนี้มันโล่งเนี่ยค่ะไม่มีต้นไม้ตรงนี้มันมีต้นไม้มันก็จะไม่มีไอหิมะมันก็จะไม่พัดมา ฝั่งนี้นะคะ ตกแต่แค่กลางถนนเท่านั้นแต่ถ้าตรงที่โล่งๆอะค่ะก็จะโดนหิมะพัดลมพัดหิมะมาแล้วก็มากองไว้บนถนน ตรงนั้นน่ะเนี่ยค่ะตรงนี้แบบตัวอย่างนะคะเนี่ยค่ะตรงนี้จะไม่มีต้นไม้เห็นไหมคะเปลวลมจากหิมะมามันก็จะปลิวมาแบบนี้เลยค่ะพรุ่งนี้เช้าจะขึ้นเป็นปื้นเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนค่ะ บรรยากาศที่เดนมาร์กนะคะขณะนี้เวลา 15:15 น.พอดีเป๊ะเลยนะคะใช้เวลา ช้าออกจากบริษัทมาก่อน2 นาทีนะคะใช้เวลา ขับรถ เรียกอะไรคะวอร์มรถนะคะใช้เวลาทำเครื่องรถให้ร้อนเพราะว่ามันจะได้มี แอร์ร้อนนะคะนี่ค่ะเบรกทีเดียวก็ต้องเบรกช้าๆนะคะไม่งั้นมันลื่นค่ะนี่ทางเข้าบ้านนาดูโอ้โห โคตรโคตรเลยค่ะคุณผู้ชมคะ มันไม่มีเทศบาลมาเกตหิมะค่ะ หิมะก็จะเป็นตีเป็นลูกก้อนๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเวลารถขับอะค่ะ เพื่อนค่ะ ลำบากนะคะหน้าหิมะสวยงามค่ะแต่ว่ามัน ลำบากค่ะเพื่อน นี่ค่ะ ซอยบ้านนายิ่งซ้ำร้ายเลยนี่ค่ะ ขาวไปหมดเลย นี่คือถนนนะคะ <laughs> โอ้ my god เน็ตค่ะเพื่อนค่ะ บ้านหลังนี้ก็จะถึงแล้วค่ะ บ้านนานี่ค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนค่ะ มารับดูรับชมค่ะ ขอตัวแล้วเด้อจ้า คลิปนี้วันนี้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะเอาอะไรมาให้เพื่อนดูเพื่อนชมอีกนะคะ นี่ค่ะบ้านนาถึงแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ